แล้วนี่เล่นแบบนี้ดูดิดูดิเนี่ยครับ โอ้โหคิวเดสดูครับคิวเดสโคตรโหดเลยสิบเจ็ดแอบอยู่หลังหินยังยิงถูกอ่ะคิดดูก็แล้วกันเมื่อกี้ผมแอบอยู่ยังโดนเลยรายงานมันโอ้โหวิ่งไวด้วยโอ้โหนี่มันเล่นครั้งแรกแม่งเจอครั้งแรกเลยนะเนี่ยตั้งแต่อัพมาเนี่ยเจอครั้งแรกเลยนะเนี่ยรายงานรายงานรายงานใครโดนมันยิงตายรายงานด่วนครับใครโดนมันยิงตายรายงานด่วนครับใครโดน
Hap hap apa hap hap. Kita cuk.
คือดูดิไอ้เหี้ยดูดิ
Aku hmm, cheater loh.
เลือดลอยอะพี่เพชรเอ้ยพี่
โอ้โห
แก้วดูดิ
Loi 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 apa lek loi.
โคตรแม่น น่ะโคตรแม่น
ดูดิดูดิ
น่ะ
Hmm, nembak apa kamu Om? Om.
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
มึงโกงการเล่นแม่งรายงานแม่งเลย
เรียบร้อยโอ้ยยิงไปสิยิงไปสิบหกคิวแล้วอ่ะยังเขา
Tuh, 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 lagi tembak lagi tuh.
เหี้ย
ไอ้แม่
Cheater
โอ
โอ้ดูดิดูวิ่ง้ดิ
kontol.
ยแม่งวิ่งโคตรไวเลยไอ้สัตว์
แล้วดูวิ่งดิ
Auto report bro, auto report cheater bro.
ไอ้เหี้ย
ดูแม่งวิ่งดิไอ้เหี้ย
บอกได้คำเดียวเลยโคตรโกงเลยมึงเนี่ย
มันทำอะไรอะวะมันโดดสูงเห
Nak nai, nak nai hap hap, api lau hap.
รอพี่แก้ว
รายงานรายงานจนกว่า รายงานจนกว่าจะโดนแบนอ่ะโอ้โหโดนยิงได้ไง
โหโคตรจังไร
Ban.
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
Banned bro.
ออกไปแล้วมั้ง
สุดยอดอ่ะรายงานรายงานมันรายงานมัน
ออกเลยก็ได้พี่อย่าไปดูมันโกงหวย
เพื่อนรายงานมันเพื่อนรายงานมันเลย
Udah, out.
Yola,
Cincau, cincau, leng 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 leng, cincau leng apa
report report report
ไปแล้วออก
oleh.
report
ได้นะ
report มัน report
Oh, masih nonton Om?
โกง
Report, report,
Out.
report report
Not Om?
report, report.
report report
Om?
report report มันเลยเจอพวกสุดยอดอ่ะไอ้พวกขี้โกง
Hmm. Hotelnya orang ini.
นี่เรามาดูโปรเล่นนะครับนี่โคตรขี้โกงครับทั้งวิ่งเร็วทั้งล็อกเป้าทะลุเป้าทุกอย่างขนาดเอเชียนะเนี่ยดูดูยิงครับหมดครับหมดที่รายงานมันเลย report นี่ครับ สุดยอดเก่งเหลือเกิน ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งเจอนี่แหละ นานแล้วเนี่ยซีซั่นนี้เพิ่งเจอนี่แหละ โคตรเลยอ่ะ ทั้งล็อกหัว ทั้งมองเห็น ทั้งทะลุ ทั้งวิ่งเร็ว เพิ่งหายตัวด้วย โหดว่ะ แจมจรัส รายงานไปไม่ รายงานจนกว่ามันจะโดนอ่ะ ยังไม่โดนรายงานอีกเหรอวะ ยังไม่โดนอีกเหรอ โดนได้แล้ว ยังไม่โดนอีกเหรอ report มันเลย ใครก็ได้ช่วย report มันหน่อย โอ้แม่งวิ่งเข้าไว ยังล็อกเป้าอีก ยิงทะลุอีก โอ้โห ทุกอย่าง เก่งเหลือเกิน ใครก็ได้รายงานมันเยอะๆหน่อย report มันหน่อย ไม่ไหวจะเคลียร์ว่าเจอแบบนี้ โอ้ขนาดแอบหลังก้อนหินยังมองเห็นจริงๆโดนอีก ว้าว โดนอะไรเนี่ย โปโดนฆ่าตาย โปฆ่าโปบอกว่าเดี๋ยวขอดูหน่อย ไอ้โปฆ่าโปบอกว่า หืม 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 มันบั๊กหรือว่าเขาหายตัววะ เฮ้ย ช่วยบอกผมหน่อยดิ เฮ้ย ผมสงสัยอ่ะ